พัดลมดูดอากาศขนาดเล็ก FA 100 เป็นพัดลมดูด อากาศ ขนาด 4 นิ้ว เหมาะสำหรับใช้ในการติดตั้ง ดูดอากาศภายในห้องที่มีขนาดเล็ก ช่วยระบายอากาศ ตัวบานพับตัวนี้สามารถที่จะเปิดปิดได้อัตโนมัติเมื่อ ทำการเปิดหรือปิดเครื่อง พัดลมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 260 บาท โดย ตัวพัดลม นั้นสเปคตามนี้ ขนาด 100 มิลลิเมตรก็คือ 10 เซน ความเร็วรอบอยู่ที่ 2,800 รอบต่อนาที ใช้กำลัง 20 วัตต์ เปรียบเทียบกับขนาดฝ่ามือ ตัว บานพับนี้เป็น โลหะและใบพัดข้างในก็เป็นสเตนเลส ตัวมอเตอร์เป็น มอเตอร์แบบ ไร้แปรงถ่าน มอเตอร์แบบ DC สามารถที่จะใช้งานได้กับ ไฟบ้านได้เลย มีกำลัง 20 วัตต์ ตรงนี้ มีแผงป้องกัน ตัวพัดลม การทำงานของพัดลมน่าจะเป็นการดูดเอาอากาศ เข้าไปจากข้างหน้าออกไปข้างหลังจะเป็นการดูดอากาศออก ตัวพัดลมทำจากโลหะเป็นเหล็ก นี่ก็เหล็ก กัลวาไนซ์ทำสี มีตะแกรงป้องกัน สายไฟไม่มีปลั๊กมาให้ต้องต่อเอง ลิงก์อยู่ที่ด้าน description ถ้าใครสนใจ